สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งอีกแล้วนะคะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊กุ้งได้ผลไม้มานะคะ เคยไหมคะ เคยไหมคะ เวลาเราได้ผลไม้มานะคะ เราทานไม่ทันเนอะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาเก็บแอปเปิลไว้ทานได้นานๆนะคะ เก็บยังไงทานได้นานๆนะคะ เก็บไว้ทานนานๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปชมนะคะ เก็บแอปเปิลยังไงไว้ทานได้นานๆนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บแอปเปิลไว้ทานกันนานๆเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ล้างแอปเปิลให้สะอาดนะคะ โดยใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนค่ะ จากนั้นนะคะทำการล้างให้สะอาดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ล้างแอปเปิลให้สะอาดค่ะ หลังจากที่แอปเปิลสะอาดแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมอินทผลัมค่ะ นำเม็ดออกนะคะ นำเม็ดออกค่ะ เนื้อล้วนๆนะคะ เนื้อล้วนๆเลยค่ะ อินทผลัมนะคะ แอปเปิล1ลูกนะคะ ใช้อินทผลัม5ลูกถึง6ลูกนะคะ ตามชอบนะคะ ใครชอบหวานสามารถเพิ่มได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ หลังจากที่แอปเปิลสะอาดแล้วนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกออกนะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออกด้วยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้แอปเปิล1ลูกนะคะ แอปเปิล1ลูกเลยค่ะ ปอกเปลือกออกเลยนะคะ ปอกเปลือกเลยค่ะ ใครที่มีผลไม้แล้วทานไม่ทันนะ ใช้วิธีนี้ได้ค่ะ No sugar นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้เนื้อแอปเปิลเป็นชิ้นๆค่ะ อินทผลัมด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ทั้งแอปเปิลและอินทผลัมประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ใส่น้ำ1แก้วค่ะ ใส่ลงไป1แก้วเลยนะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้ออินทผลัมลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบหวานสามารถเพิ่มได้นะ ไม่ผิดกติกาค่ะ เพิ่มได้เพิ่มได้ค่ะ นำไปต้มเลยค่ะ ตามภาพนะคะ ต้มจนเนื้อเขาละลายเลยนะคะ เนื้อละลายเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อแอปเปิลลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อแอปเปิลลงไปนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปเลยค่ะ ต้มต่อต้มต่อเลยค่ะ ใครที่มีผลไม้ทานไม่ทันนะคะ แนะนำวิธีนี้เลยค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทานได้สนิทใจจากนั้นนะคะ เรารอให้เย็นนะ รอให้เย็นค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นเก็บใส่ถ้วยนะคะ ตักขึ้นเก็บใส่ถ้วยนะคะนำไปแช่ตู้เย็นนะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะ ตอนทานจะหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูตอนทานกันนะคะ แค่นี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ชอบหวานเพิ่มได้นะคะ อินทผลัมเพิ่มได้ค่ะ ไม่ผิดกติกาจ้า เวลาจะทานนะคะ ก็หยิบขึ้นมานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ ไปละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ